ชนสนั่นสี่แยกรถจักรยานยนต์ชนกลางสี่แยก เสียหลักรถกระบะอีกคัน รถเสียหายทั้งหมด รถจักรยานยนต์ขี่ย้อนศรท่ามกลางฝนตกหนัก ชนประสานงาน รถกระบะเสียชีวิตสองราย ตราดฝนตกหนัก แสนตุ้ง น้ำระบายไม่ทันไหลท่วมบ้าน รถจักรยานยนต์ขี่ย้อนศรท่ามกลางฝนตกหนัก ชนประสานงาน รถกระบะเสียชีวิตสองราย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยตำรวจโทหญิงศิราวัลย์ทวิน ร้อยเวรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุ รถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกัน มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย และเสียชีวิตหนึ่งราย บริเวณใกล้เคียงหน้าร้านสินค้าหาดใหญ่ ถนนสุขุมวิท ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งได้ประสานอาสาสมัคร กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด เดินทางไปรับตัวผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าที่กู้ภัยเดินทางไปพบรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียน ทอพุเท่า หอหีบ หกแปดสองสาม กทม จอดอยู่กลางถนนสภาพรถด้านซ้ายเป็นรอยชน บริเวณล้อซ้าย พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายยังไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี ส่วนอีกรายเป็นหญิงชื่อนางลนเข็มไม่ทราบอายุ ชาวกัมพูชา อาการสาหัสไม่มีชีพจร เจ้าที่กู้ภัยได้ช่วยปั๊มหัวใจเบื้องต้น พร้อมประสานรถกู้ชีพเดินทางมารับตัวผู้บาดเจ็บ ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บยี่ห้อ Honda Click หมายเลขทะเบียน เก้า กส หนึ่งสองหกเจ็ด กทม นายสมพงษ์ สินสมุทร อายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถยนต์กล่าวว่าช่วงเกิดเหตุมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมาถึงเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีสวนมาตามปกติในเลนของคู่กรณี แต่เมื่อเข้าใกล้ปรากฏว่าไม่ใช่การขี่รถตามเลนแต่เป็นการขี่ย้อนศรมา ซึ่งตนเองพยายามหักหลบแต่คู่กรณีก็หลบตามก่อนที่ชนประสานงากันอย่างจัง ล่าสุดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางลนเข็มเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตราด ชนสนั่นสี่แยกรถจักรยานยนต์ชนกลางสี่แยกเสียหลักรถกระบะอีกคันรถเสียหายทั้งหมดพบคนขับและผู้โดยสารบาดเจ็บรวมห้าราย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้บาดเจ็บหลายรายหลังได้รับแจ้งเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเดินทางไปรับตัวผู้บาดเจ็บบริเวณสี่แยกกิโลศูนย์ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน ขขตสี่สามศูนย์ตราด ผู้ขับขี่ชื่อนายฤทธิชาขำวงอายุสิบห้าปี บาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายคันที่สองรถกระบะหมายเลขทะเบียน บอยไม้จอจานสองหกห้าตราดคนขับชื่อนายวินัยทองมากอายุสามสิบหกปีผู้โดยสาร ชื่อเด็กหญิงปิยดาทองมากอายุแปดปีทั้งคู่มีอาการบาดเจ็บแน่นหน้าอกและเจ็บศีรษะ และคันที่สามรถกระบะหมายเลขทะเบียนบอยไม้ยอยักษ์แปดสามเจ็ดจังหวัดจันทบุรีคนขับชื่อนายภูวนาถอินกลาง อายุสามสิบแปดปี ผู้โดยสารชื่อนาย แจมอายุสามสิบเก้าปีชาวกัมพูชา ทั้งคู่มีอาการบาดเจ็บจุกแน่นหน้าอกและเจ็บที่ศีรษะ ส่วนทั้งสามคันเสียหายหนักไม่สามารถขับขี่ต่อไปได้ส่วนผู้บาดเจ็บมีทั้งหมดห้ารายเจ้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือทยอยส่งโรงพยาบาลตราด เบื้องต้นสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถจักรยานยนต์ของนายฤทธิชาขี่มา จากบ้านพงตะเข้ เมื่อเข้าสามแยกระหว่าง นั้นรถกระบะที่นายวินัยขับมาจากตัวเมืองตราดกำลังมุ่งหน้าไปทางด่านชุมพลก่อนที่ทั้งสองคันจะชนกันจากนั้นรถกระบะนายวินัยเสียหลักไปชนรถยนต์อีกคันที่กำลังสวนทางมาชนประสานงาอีกครั้งจนรถพังเสียหาย อย่างไรก็ตามร้อยตำรวจโทหญิงศิรวรรณทวินร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานและทำการสอบปากคำคู่กรณีทั้งหมดอีกครั้งต่อไป
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศู แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ตราดฝนตกหนัก แสนตุ้ง น้ำระบายไม่ทัน ไหลท่วมบ้าน ร้านอาหารนับสิบราย ขายไม่ได้ยอมขาดทุน วอนหน่วยงานเร่งแก้ไขหลังท่วมสองครั้งในรอบสี่วัน ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดฝนตกหนักพื้นที่จังหวัดตราด โดยเฉพาะตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ที่มีฝนตกหนักลงมาเพียง สามสิบ นาที จนส่งผลให้การระบายน้ำช่วงบริเวณตั้งแต่แยกโพธิกิจไปจนถึงสะพานคลองแสนตุ้ง มีน้ำเอ่อท่วมผิวจราจร หนึ่งถึงสอง ช่องทาง ถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองตราด ยาวกว่า หกร้อย เมตร โดยเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเขตเขาสมิง ได้นำรถไปเปิดไฟฉุกเฉิน พร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจร เนื่องจากจุดเกิดเหตุน้ำท่วม เป็นถนนสายสำคัญ ที่มุ่งสู่ตัวเมืองตราด ขณะที่บ้านเรือนอาคารพาณิชย์ ร้านอาหารที่อยู่ริมถนนได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นจากท่อระบายน้ำไหลเข้าท่วม มีความสูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ทำให้ชาวบ้านบางรายต้องนำกระสอบทรายมาวางกั้น เพื่อให้น้ำไม่ไหลเข้าตัวบ้านร้านค้า ขณะที่ร้านกลิ่นขจรบุฟเฟ่หมูกระทะ เป็นร้านอาหารที่รับผลกระทบอย่างหนัก มีน้ำไหลเข้าท่วมร้านตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่เพิ่งเปิดร้านมาได้เพียง สอง ชั่วโมง และมีลูกค้าเริ่มมารับประทานอาหารกันแล้ว ทำให้ลูกค้าหลายราย ที่นั่งรับประทานอาหาร ต้องนั่งรับประทานอาหารทั้งๆที่น้ำท่วม รวมไปถึงลูกค้าที่จอดรถไว้หน้าร้านก็ถูกน้ำท่วมสูงประมาณครึ่งล้อนายถนอมพงษ์กลิ่นขจรเจ้าของร้านกล่าวว่าปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้นเป็นปัญหามานานแล้ว แต่ยังไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจัง เมื่อฝนตกหนัก น้ำจะระบายไม่ทัน น้ำไหลเข้าท่วมเหมือนที่เห็นเมื่อปีที่แล้ว ก็ไหลเข้าท่วมร้านจากพายุโพดุล ปีนี้วันอาทิตย์ก็มีน้ำท่วมจากพายุโนอึล เว้นไปอีกแค่สองวันเจอฝนตกหนักลงมาซ้ำอีก จากน้ำที่ค้างท่อระบายไม่ทันน้ำเอ่อล้นท่อมาสร้างความเสียหายกับร้านตัวเองเป็นอย่างมาก ต้องขาดทุนหลายหมื่นบาท จากค่าแรงที่ต้องจ่ายลูกน้อง ค่าวัตถุดิบของอาหารที่ขายไม่ได้ ส่วนแนวทางแก้ไขนั้นอยากให้ขยายท่อระบายให้ใหญ่กว่านี้ เพื่อให้น้ำระบายได้ดีกว่านี้ เพราะท่อเล็กเดิม โรงพยาบาลตราดจัดพิธีทำบุญถวายพระราชกุศลสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดล วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์สุพจน์ แพรนิมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราด นำเจ้าที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ในจังหวัดตราดเจ้าที่โรงพยาบาลตราด ร่วมพิธีถวายพระราชกุศล สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณพระบรมสมเด็จพระรูปพระหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก บริเวณหน้าโรงพยาบาลตราด ทั้งนี้วันมหิดลตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี เป็นคล้าย เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระองค์มีพระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดชวิกรม ทรงเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี พระพันปีวสาอายิกาเจ้า พระราชสมภพเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ทรงสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรสาธารณสุข และปริญญาแพทย์ดุษฎีบัณฑิต เกียรตินิยม จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา เมื่อเสด็จกลับประเทศไทย ทรงพัฒนาด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้น นานาประการ ทรงรับภาระเป็นผู้แทนของรัฐบาลไทยในการเจรจากับมูลนิธิ ล็อกกีเฟลเลอร์ เพื่อขอให้ช่วยเหลือปรับปรุงโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลศิริราชในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เสด็จไปทรงปฏิบัติงานเกี่ยวกับการแพทย์และพระราชทานทุนแก่แพทย์ที่สำเร็จใหม่เพื่อการค้นคว้าเรียกว่าทุนสอนและค้นคว้าของโรงพยาบาลศิริราช นับเป็นการพัฒนาการที่สำคัญชั้นหนึ่งในความเจริญของการแพทย์ไทย ทรงได้รับการถวายสมัญญาภิไธยจากแพทย์และประชาชนทั่วไปว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย สมเด็จพระหิตราธิเบศรเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สิริพระชนมพรรษาอายุ สามสิบแปด พรรษา พระราชกรณียกิจของพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่ของพระองค์ที่หาเปรียบไม่ได้อย่างไรก็ตาม นอกทำบุญถวายพระราชกุศลครั้งนี้แล้ว ยังมีการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะอีกด้วย